สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำดันเจียนระดับ ห้าสิบ เรือนเมามายของเกม Moonlight Blade
是道是魔，
ที่ต้องแนะนำเพราะว่า
与阴何干？
เอ่อผมรู้สึกว่ามันมันยากขึ้นละอ่ามันยากขึ้นละ
抱歉，却是我一时执迷了。
ยากขึ้นในแบบที่ว่าถ้า
邪魔大人的。
ถ้าเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะผมว่ารู้สึกว่ามันจะ ผ่านโดยใช้เวลานานเกินไปนะครับ อ่ะบอสแรกบอสแรกนี่ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ บอสแรกมันจะมี มันจะมีอ่าจับล็อกอ่ามันจะมีจังหวะที่จับล็อกด้วยจับล็อกเพื่อนเราอ่ะมันจะมีเหมือนมันจะเหมือนมีพืช
很久很久都没有人陪我玩了，
มาล็อกขา เราสาเราสามารถไปช่วยเพื่อนได้นะด้วยการไปไปจิ้มจิ้มตัวเพื่อนอ่ะแล้วก็ไปตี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 นะครับให้เพื่อนหลุดออกมา
你不也是个和我一样的傀儡罢了。若是谁，
แต่ก็
你。
ก็ไม่ได้เจ็บมากอะไรเอาจริงๆนะจะละเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าของดีพอหรือว่าระดับถึง แล้วก็เวลาตีตีไปเนี่ยมันจะมีอันนี้อันนี้ล็อกนะครับถ้าขามันจับล็อกมันจะมีดำๆนะครับมันจะมีตัวอักษรดำๆขึ้นฝั่งซ้ายหรือขวา นะครับ ถ้าพวกเนี้ยถ้าหลบ ก็เจ็บน้อยลงนะครับแต่จะไม่หลบก็ไม่ก็ได้ครับก็เจ็บเจ็บเยอะหน่อย เดี๋ยวรอสังเกตดำๆนะ มันจะเป็นหนามขึ้นฝั่งซ้ายและขวาขึ้นนานนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ขึ้นสองฝั่งพร้อมกันหรอกมันก็จะทำให้เราเล่นได้อยู่
这一招
เนี่ยครับอันตราย
是我自创的，
อันตรายขึ้นขวาเนี่ยเดี๋ยวหนามขึ้นฝั่งขวาเต็มหมดเลย
野儿想要用它来守护主。
อ่าแล้วมันจะมีบางจังหวะที่มันจับล็อกเพื่อนเรานะครับแล้วก็เอาหนามขึ้นมาเสียบค้างไว้อย่างนั้นถ้าเกิดเราไม่ช่วยเพื่อนเพื่อนก็จะโดนเสียบไปเยอะนะครับมันก็ไม่ตายทันทีหรอกแต่ว่าเสีย damage ไปเยอะดังนั้นตัว heal ก็จะลำบากขึ้นครับ เนี่ยหนามขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวอันตรายจะเป็นจะเป็นตัวอักษรสีดำขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีหนามขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเต็มแผ่นครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนเรื่องแท้งเนี่ยสำหรับการลงดันผมว่าให้ ถ้าให้สายแท้งแท้งจะดีกว่าเพราะว่าตัวละครมันถึกครับพอถึกปั๊บเริ่มลดน้อยคนฮิวก็ไม่หนัก
这一招
เนี่ยครับอันตรายเนี่ยนะ
是我自创的，
ถ้าช่วยไม่ทันก็โดนเสียบแต่มันก็ไม่ได้ตายครับไม่ได้อะไร
野儿想要用它来守护主人。主人，你来了。
唉，野儿不过是一具傀儡。
他，他口中的主人究竟是谁？
ต่อไปบอสตัวที่สองนะครับมันใช้พิษ เป็นตัวใช้พิษ จากที่ผมเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่
我自刎的那
จังหวะที่มัน summon ลูกน้องมาสี่มุมอ่ามันจะเป็นลูกน้อง
我才活的谁？
มีวงพิษแล้วก็ถือร่มนะครับเราก็
为什么去迎接光？永远是光，
แยกย้าย นะครับแยกย้ายไปตีลูกน้องมันแล้วก็พอลูกน้องมันตายหมดเราก็กลับมาตีเหมือนเดิมครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลย
光永远是光。若无暗影，何人见得到光？
你你们怎么回事？
อ่าเนี่ยครับลูกน้อง ก็ตีแบ่งแยกย้ายกันไปตีลูกน้องครับสี่ทิศ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าไม่ตีลูกน้องสี่ทิศเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันขึ้นมาผมก็ตีนะ อาจจะเป็นตีลูกตีอ่าบอสไม่เข้าหรือเปล่าถ้าไม่เคลียร์สี่ตัวนี้ก่อนนะครับ
姐姐，看看我。
ต่อไปบอสสุดท้ายคำแนะนำอย่างแรกคือถ้าเกิดบอสมันโจมตี
天地人间，你又能留得几分清白？
大人的天魔琴
แบบ พิเศษให้เราเห็นน่ะพวกพื้นแดงๆนะครับ
宁可听得，
อย่าให้หลบเพราะว่า
耳鸣会越来越重，
มันแรง
好自为之。
มันแรงแบบว่าเลือดหายไปหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่หรือครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ลำบากคนฮิวนี่แหละครับถ้าเกิดว่าไม่หลบนะแล้วมันจะพากันมันจะพากันฮิวไม่พอ ทีนี้ อ่าหลักๆเลยที่มันจะซับซ้อนขึ้นหน่อยก็คือในจังหวะที่มันจะมีวง มันจะมีวงหลายๆวงให้ยืนนะครับแล้วก็จะมีตัวโน้ตโดเรมีฟาซอน นะครับ พวกเนี้ย มันจะมีจังหวะที่หัวบอสนะครับขึ้นมาขึ้นมาว่าโด ถ้าหัวบอสขึ้นว่าโด เราจะต้องไปไปยืนที่วงโดครับไปยืนที่วงโดแล้วซัด skill ใส่มัน อย่าถ้ายืนวงอื่นที่ไม่ที่เขาไม่ได้บอกนะครับสิ่งที่จะเกิดคือคุณจะติด dot แรงมากแรงมากแล้วยิ่งยืนแช่ยิ่งแรงไปเรื่อยจนถึงขั้นตายนะครับ อ่ะดังนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือถ้าไม่ไปยืนตามโน้ตที่บอสบอกคุณก็ยืนนอกตัวโน้ตไปเลยคือยืนนอกวงไปเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่ายืนในวงคือการทำ mechanic แต่ถ้าทำผิดตัวอักษรจะเจ็บมากจนถึงขั้นตายเลย
你听过了，
แต่ถ้าเกิดว่าคุณยืนนอกวง
便忘记。这是为你而弹的
มันจะเจ็บแค่นิดหน่อยครับ เจ็บแค่แบบทนไหวฮิวก็ทันนะครับ
安魂之曲。
ดังนั้นให้แบ่งไปเลยคือ หนึ่ง คนฮิวไม่ต้องมาเล่น คนฮิวไม่ต้องมาเล่นในวงนี้ ยืนคอยฮิวอย่างเดียว ส่วนคนเล่นก็เปลี่ยนวงนะครับ เปลี่ยนวงตามที่บอสมันบอก เพราะถ้าไม่เปลี่ยนวงไปยืนแช่ตายนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าตายเห็นเห็นเลยสองศพ ต่อไปสำหรับคนที่ไม่คิดจะยืนในวงก็ให้ยืนนอกวงไปเลยครับ
你听过了，便忘记吧。
มันไม่เจ็บมากไม่ตาย
这是为你而弹的
และในในบทจบของบอสเนี่ย
安魂之曲。
ก็จะโดน damage กันครับ ก็โดนไปเถอะไม่ตายหรอกครับ เจ็บนิดๆแล้วหลังจากนั้นก็เล่นต่อครับ
是魔是道，也都毫无用处。
อย่าลืมนะครับ สังเกตบอสมันจะบอกโดก็ไปโด แล้วมันจะนับ สิบ ห้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พอครบหนึ่งปั๊บก็เตรียม move ละ เดี๋ยวมันจะไปเลไปซอนไปอะไร ก็แล้วแต่ครับว่าบอสมันจะบอกว่าตัวไหน หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ดังนั้นเลเวลห้าสิบก็เริ่มยากขึ้นมานิดนึงแล้ว คาดว่าน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่คิดว่าคงไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับ ถ้าจะผ่านกัน ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากติดตามผลงานช่องปืนทีเอสเกี่ยวกับเกม Moonlight Blade ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ